อีกหนึ่งอย่างที่หนุ่มๆในกองนี้มักจะทำกันบ่อยๆ ก็คือการชาร์จพลังด้วยการหลับพักผ่อนค่ะ เพราะว่าละครเรื่องบัลลังก์เมฆเนี่ยนักแสดงแต่ละคนก็ต้องใช้พลังมหาศาลในการถ่ายทำแต่ละฉากไงงานเนี้ยนายแม่อย่างปานรุ้งก็อดไม่ได้คุณผู้ชม ต้องไปดูแลลูกๆอย่างใกล้ชิด ด้วยความรักลูกเป็นห่วงลูก
รู้สึกว่าลูกๆที่ฉันพักผ่อนอยู่ค่ะ
ใช่ทำไมเราควรต้องคุยกันเบาๆด้วยอะไรตรงนี้
ไม่ใช่ไงเราจะไปหาเขากัน
จริงเหรอ ปานรุ้ง
เอาใครก่อนเอาใคร
คนรักใครที่สุดรักใครที่สุด
รักปานเทพ
รักปานเทพ
ครับ
แม่เลยนะคะที่
ค่ะ
ครับแม่
จะบอกว่า หลับอยู่ก็หลับให้สนิท
อ๋อ
คือกลัวว่าจะหลับไม่สนิท
อ๋อ
ก็เลยมาปลุกว่าหลับต่อให้สนิทโอเค
อ๋อ ปานเทพมีอะไรจะบอกแม่ไหมคะถ้าแม่ไม่ปลุก
ถ้าแม่ปลุกแล้วก็ปลุกให้ครบทุกคนแล้วกัน
รักที่สุดแล้วไปที่รักน้อยที่สุด
อันนี้รักน้อยสุด
รักน้อยสุด
ลูกไม่รัก
แม่เราสองแล้วอะ
อะไรนะรอบสองเหรอ
แม่เราสองแล้วอะ
แม่ชอบแกล้งเหรอ
อยากจะบอกว่า ให้หลับให้สบาย กลัวลูกจะหลับไม่สบายกลัวลูกจะหลับไม่สบายรอบสองแล้วรอบสองมีกล้องด้วย
คือแปลว่าปลุกมาแล้วรอบนึงเหรอ
ปลุกแกล้งมาแล้วรอบนึง
พี่อาดาเป็นคนแบบนี้อะ พี่ออนชอบแกล้งลูกๆอย่างนี้อยู่แล้วเป็นปกติป่ะคะ
ก็ถ้าใครหลับก็แกล้งหมดอะค่ะ
ฮะทำไมอะ
ก็หลับก็เป็นห่วงเขาไม่ได้แกล้ง เราเป็นห่วงเราอยากจะรู้ว่าให้เขาหลับลึกหลับสนิทเพราะกองถ่ายเสียงดังเราก็อยากจะให้เขาแบบหลับลึกๆสนิทก็ไปถามเขาเฉย
ลึกตั้งแต่ตอนพี่ยังไม่ไปหรือเปล่าไงฮะถ้าพี่ไม่ไปคือลึกลึกดีแล้วหรือเปล่า
รอบสอง
น้อยใจไหมน้อยใจไหมเวลาเล่นแล้วแบบเป็นลูกที่เขาไม่รักที่สุดเงี้ยนอกจอเป็นเหมือนในจอไหม
โอ้ย นอกจอเขาก็แกล้งผมเมื่อกี้
น่าสงสารนะดูสิ
เขาบอกว่าเขาเป็นห่วงผมครับ
เขาเป็นห่วง
ใช่ใช่เขาเป็นห่วงเขาแค่อยากจะการที่หลับลึกอยู่แล้วเขาก็แค่ปลุกปลุกปลุกแล้วก็
พี่อ้อมครับ
บอกให้ลึกๆ
แบบว่า
ถ้าเกิดทีหลังรักผมอย่าปลุกผมอีก